รถตู้เกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวน้องเฟิร์นจัดมาให้แล้วค่ะ กับคอมมูเตอร์ สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบแปดคันนี้ได้สีเทาเดิมโรงงานมาให้จังหน้าโครเมียม
แปด กระ
ดวงไฟหน้าฮาโลเจนใสๆ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้
กระจก
มองข้างเป็นแบบไฟเบอร์สีดำแบบนี้เลยค่ะ
บอก
หนังคู่หน้าสภาพ เก้าสิบ บวกบวกบอกเสริมตรงกลางก็มีมาให้ ถัดมาภายในจะเป็นคอนโซลกลางที่เจ้าของเดิมใส่มาให้แล้วดูที่ตัวเบาะคู่หน้าจะเป็นโซฟาคู่หน้าสวยๆ
มา
ไม่มียับไม่มีขาดหนัง
บอก
วี ไอ พี สามแถวเรียงสวย สามแถวแบบนี้เลย ไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียว และคอนโซลด้านหน้าคนขับมาพร้อมกับออปชั่นให้มากมายเลยว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ฐานเกียร์ใหม่สภาพ
และ ไม่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จอทัชสกรีนก็ใส่ให้ใหม่นะคะ
นั้น ความ
คุ้มค่าของคันนี้ก็คือได้กระจกตาปั๊มเดิมๆจากโตโยต้ามาให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยยังมีทางออกฉุกเฉินให้ทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะ
และ
ด้านหลังไฟท้ายยังใหม่ๆ บั้นท้ายเดิมโรงงานสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ละค่ะ
เอา
ใครอยากได้รถตู้ออโต้คันนี้แล้วรีบติดต่อมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ